พระราชินีทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้คู่ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย และพระราชทานถ้วยรางวัล สี่ รุ่นครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งคู่ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และพระราชทานถ้วยรางวัลการแข่งขันฮอกกี้น้ำแข็งในรายการ Thailand Invitation Ice Hockey Championship สองพันยี่สิบห้า ณ สนามฮอกกี้น้ำแข็งนะครับ Thailand International Ice Hockey Arena เขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งแห่งประเทศไทย พร้อมคณะกรรมการ คณะทำงานเฝ้ารับเสด็จครับ
การนี้ทรงฉายพระฉายาลักษณ์ร่วมกับผู้บริหารกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมคณะการจัดการแข่งขันนักกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งและพระราชทานวโรกาสให้ทางด้านของนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬากราบบังคมทูลสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานและกราบบังคมทูลเบิกนางปิ่นปินันท์การกรธนาพันธ์กรรมการบริหารบริษัท The Theater of Dream จำกัดเข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายเสื้อฮอกกี้น้ำแข็งพร้อมถุงจำนวนสองถุงด้วยกันจากนั้นทอดพระเนตรการแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งคู่ชิงชนะเลิศรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีประเภทชายระหว่างทีม Thailand Select Blue และทีม Silver Monster ด้วยความสนพระราชหฤทัยซึ่งเมื่อจบการแข่งขันทั้งสามพีเรียดปรากฏว่า Thailand Select Blue ชนะไปด้วยคะแนน สามสิบเจ็ดต่อ สิบห้า คะแนน
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับพระราชทานถ้วยรางวัลที่ชนะเลิศการแข่งขันทั้ง สี่ รุ่นประกอบด้วยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีประเภทชาย ทีม Thailand Select Blue รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ประเภทหญิงทีม Thailand Select Yellow รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี ประเภทชาย ทีม Thailand Select Blue และรุ่นไม่จำกัดอายุประเภทหญิงนะครับทีม Thailand Select การแข่งขันกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการ Thailand Invitation Ice Hockey Championship สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สาม ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และยกระดับกีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของประเทศไทย รวมทั้งส่งเสริมให้เยาวชนไทยยุคใหม่ก้าวไปสู่การแข่งขันในกีฬาระดับนานาชาติ และมีความสามัคคีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อตนเองและสังคมเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากีฬาฮอกกี้น้ำแข็งของประเทศต่อไปครับ